เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะ เป็น 12 ราศีกิ่งฟ้าก็จะแยกในแต่ละราศีในแต่ละคลิปอย่างเช่นเดิมนะคะ เรียกว่าเป็น 2 เดือนสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นปี 68 แล้วเร็วมากเลยเนาะแป๊บๆอ้าวสิ้นปีซะแล้วนะคะ เอาเป็นว่านะคะถ้าท่านใดที่อยากจะฟังคำทำนายเลย สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่าง หรือว่าใต้ description กิ่งฟ้าก็แปะ time stamp เอาไว้นะคะ แต่ถ้าท่านใดที่อยากจะฟังต่อเนื่องคือฟังต่อเนื่องเพลินๆได้เลยนะคะ เพราะกิ่งฟ้าจำเป็นต้องมีการเกริ่นต้นคลิปอยู่แล้วนะคะ ว่าคลิปนี้นะคะเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆ แต่ดูตรงนี้ขอให้คุณดูเป็น guideline เป็นกำลังใจนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ถ้ามีไพ่หรือไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายหรือเตือนตามพลังงานไพ่แต่ถ้าพลังงานดีอยู่แล้วก็เก็บเป็นกำลังใจในการสู้ต่อไป ในแต่ละ วันในแต่ละชีวิตนั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าเชื่อว่าตรงนี้มันอาจจะสร้างกำลังใจหรือพลังงานดีๆให้กับทุกท่านได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือถ้าท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าการพูดของกิ่งฟ้าคือกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่ากิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดปรับเปลี่ยนไม่ได้นะคะ พูด speed แบบนี้มาเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ย YouTube มันจะมีปุ่มฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะเรียกว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าคุณโอเคกับ normal speed คือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ฟังต่อเนื่องได้เลย แต่ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลงปรับตามใจชอบได้เลย เพราะแต่ละคนการรับฟังจะไม่เหมือนกันนะคะโอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 หรือ 2025 นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิเนตไพ่ทาโรต์แล้วก็เสริมด้วยไพ่ไทยอย่างเช่นเดิมนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ราศีกรกฎค่ะ Insight Guidance The Death Seven of Swords Queen of Swords Knight of Cups Justice Seven of Pentacles The Star The Empress, Knight of Swords, Page of Swords, Eight of Wands, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Nine of Swords ราศีกรกฎนะคะ จะบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะต้องใช้ความคิดสติปัญญาเยอะเหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่าต้องวางแผนในการทำอะไรบางอย่างเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่บางท่านอาจจะมีการจบลงจากบางสิ่งบางอย่าง เป็นหนึ่งตายจากบางสิ่งบางอย่าง และเริ่มต้นสิ่งใหม่ เริ่มโปรเจกต์ใหม่ เริ่มงานใหม่ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง การไม่อยู่ติดกับที่ การพลิกแพลงสถานการณ์ การปรับเปลี่ยนทุกรูปแบบอาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ แต่เป็นได้เหมือนกันว่าช่วงนี้เนี่ย คือถ้าสมมติว่าในหมวดของการเอาตัวรอดอะกิ่งฟ้าพูดเลยว่าคุณพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งและเอาตัวรอดได้เก่งมากๆ ฉะนั้นไม่ว่าเป็นสิ่งอะไรที่มันเข้ามา ไม่ว่าจะแบบเป็นปัญหาอะไรต่างๆ คุณจะสามารถแก้ไขได้ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณต้องใช้สติเยอะ ใช้ความคิดเยอะนะคะ แต่ทุกอย่างจะราบรื่น เพราะสติและปัญญาของคุณ พลังงานของความฉลาด ความเก่ง ไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ของคุณเด่นมากๆนะคะ ถ้ายิ่งใครปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดี หรือเป็นคนที่เรียกว่าทำอาชีพอย่างสุจริตไม่ได้ทำอะไรผิดศีลธรรม กระทำความชั่วน้อยที่สุด กิ่งฟ้าพูดเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานดีๆขึ้นมาแล้วนะคะ กิ่งฟ้าบอกเสมอทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานดีๆคุ้มครองอยู่แล้ว ถ้าเราปฏิบัติดีไม่มีใครวิเศษกว่าใคร แต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีเนี่ย <laughs> ใครจะอยากคุ้มครองเราถูกต้องไหมคะ แต่อันเนี้ยไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรติพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะขึ้นมาแล้วมีพระพิฆเนศขึ้นมาตรงกลางเนี่ย ส่วนมากแปลว่าเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุปถัมภ์ค้ำชู หรือประหนึ่งว่าผู้ใหญ่เมตตาก็ได้นะคะ จริงๆอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของเขาว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ อย่าไปมองเป็นเรื่องงมงายนะ กิ่งฟ้าไม่อยากให้ดูดวงแล้วงมงาย แต่มันเป็นลักษณะของคำว่าพลังงานดีๆ อาจจะดลจิตดลใจให้คนรอบข้างหรือเรียกว่าพลังงานจักรวาลหรือ law of attraction นะคะกฎของแรงดึงดูดต่างๆ รอบตัวคุณน่ะทำให้คุณเองอาจจะพบเจอสิ่งดีๆนะคะ หรืออาจจะเป็นได้ว่าคุณเองอาจจะแปลว่ามี คนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู back up เราดีมากๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะแต่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องบุกต้องลุยเยอะพลังงานขึ้นการบุกการลุยแต่ได้รับชัยชนะไหมความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มันแค่ว่าช่วงนี้มันต้องตะลุยเยอะนะคะบางคนอาจจะบอกว่าต้องติดต่อประสานงานเยอะแต่ข้อดีคืออาจจะมี connection เพิ่ม แต่มันอีกมุมนึงบางทีเราวุ่นวายกับคนน่ะมันจะมีคนที่แบบเราเข้าขากับเขาดี หรือบางทีเราเองเราจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่โอเคกับคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องกลัวค่ะคือทุกคนน่ะเจอได้อยู่แล้วนะคะฉะนั้นอาจจะมีคนที่ทำให้เราถูกใจในตัวเราหรือเราถูกใจในตัวเขาอีกมุมหนึ่งก็อาจจะแปลว่ามีคนไม่โอเคกับตัวเรา หรือเราไม่โอเคกับตัวเขาก็ได้มันก็อะไรเกิดขึ้นได้แต่พลังงานมันขึ้นว่าให้เรามาระวังในเรื่องของการสื่อสารการเจรจากับคนที่อายุงานน้อยกว่าเราหรือเป็นลูกน้องเราก็เป็นได้นะคะโอเคเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเหมือนที่กิ่งฟ้าพูดนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ Page of Cups Ace of Pentacles Eight of Pentacles นะคะ The Chariot นะ แล้วก็เป็น Seven of Cups แล้วก็เป็น Nine of Cups อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะคะ ช่วงนี้บางคนอาจจะต้องดีลกับคนที่อายุงานน้อยกว่าเรา หรือว่าเป็นลูกน้องเรา หรือว่า อาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามันมีงานกระจุกกระจิกงานเล็กๆน้อยๆที่เราต้องจัดการยิบย่อยเยอะก็ได้นะคะบางคนอาจจะบอกไม่ต้องวุ่นวายกับคนมาก แต่มันอาจจะแบบเป็นงานอะที่มันยิบย่อยงานเด็กๆงานเล็กๆน้อยๆถามว่าผ่านได้ไหมผ่านได้แต่มันจุกจิกน่ารำคาญใจนะคะ แต่ผ่านพ้นได้แน่นอนไม่ต้องกลัวแต่อีกมุมอย่างที่กิ่งฟ้าบอกเตือนไปเลยนะว่าเอ้ยคิดก่อนพูดนิดนึงกับคนที่อายุน้อยกว่าเรา หรือว่าอายุงานน้อยกว่าเรา หรือบางคนอาจจะเป็นเด็กฝึกงาน หรือบางคนอาจจะเป็นลูกน้องก็ได้นะคะ หรือบางคนบอกอายุเท่าเราแหละ แต่เขาเป็นลูกน้องเราช่วงนี้เราบอกบางคนอาจจะบอกจุกจิกกับคนที่เป็นตำแหน่งหน้าที่ที่รองจากเรา หรือเราต้อง control เขาอะค่ะ แต่ถามว่า control ได้อยู่ไหมมันก็ไปได้เรื่อยๆ แต่แค่ว่าพยายามใช้คำพูดและเหตุผลนะคะต่างๆ แต่บางทีบางคนบอกว่าบางคนใช้เหตุผลมันไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์อะไรเงี้ย <laughs> กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะ เอาเป็นว่าทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ละกันทำเท่าที่เราไหวนะ แต่ร่วมงานของคุณเนี่ยนอกนั้นเอาจริงดีหมดเลย อันนี้เป็นแค่คำเตือนเฉยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเพราะว่าไพ่ขึ้นสุดท้ายว่าผู้ใหญ่เมตตาเราดี เรื่องการจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ไอเดียของคุณช่วงนี้ดีนะคะ แต่ช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรหลากหลายอย่างเรียกว่า multitasking ทำอะไรเยอะสิ่งเหมือนกันนะคะ แต่ช่วงนี้บางคนอาจจะทำอาชีพที่ไม่อยู่ติดกับที่หรือเดินทางก็ค่อนข้างดี หรือบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่ามีการปรับตำแหน่งขึ้น หรืออาจจะแปลว่าออกจากงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่ก็ได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้งานประจำของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำแค่หนึ่งอาชีพหรือว่าในหนึ่งอาชีพคุณอาจจะต้องจัดการหลากหลายอย่างก็ได้ แต่เอาเป็นว่าช่วงนี้พยายามอย่างที่กิ่งฟ้าพูดตั้งแต่ต้นวางแผนชีวิตให้ดีๆ เพราะว่างานจะเข้ามาอีลุงตุงนางนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าจัดการได้ไหมจะกลัวทำไม เก่งระดับคุณจัดการได้อยู่แล้ว และเนี่ยมันเป็นพลังงานของคำว่าผู้ใหญ่เมตตาจริงๆไพ่ขึ้นเป็นตายายขึ้นมาเลยนะคะ ผู้ใหญ่เมตตาคนสนับสนุนดีหรือว่ามันอาจจะแปลว่ามีความมั่นคงเกิดขึ้น แต่ไพ่ขึ้นว่าถ้าสมมติว่าคนที่อายุเท่ากับเราหรือน้อยกว่าเราหรือตำแหน่งหน้าที่น้อยกว่าเรานะคะ หรืออาจจะเป็นได้ว่าเขาเองอาจจะแบบเหมือนประสบการณ์น้อยอ่ะเหมือนเราต้องเข้าไปสอนเขาเยอะต้องระวังเรื่องการทะเลาะกันมีปัญหานิดนึงอันนี้คือเขาเตือนมา2รอบแล้วเนาะ แต่บางทีบางครั้งเราอยู่กับคนกลุ่มก้อนนึงอ่ะบางทีอาจจะมีคนที่เราโอเคกับไม่โอเคฉะนั้นพยายาม keep professional ละกัน คนเรามันอาจจะไม่ได้ชอบทุกคนแต่มันต้องมีความ professional เนาะแต่ไพ่ขึ้นฐานบุญมันแปลว่าประหนึ่งบุญเดิมหรือประหนึ่งว่าประสบการณ์เดิมของคุณหรือว่าความสามารถของคุณน่ะมันสามารถแก้ไขได้ฉะนั้นไม่ต้องกลัวในเรื่องการทำงานแต่แค่ว่ามันอาจจะมีบททดสอบบางอย่างเข้ามาแต่บททดสอบเนี้ยกิ่งฟ้าก็เชื่อว่าคุณเคยผ่านพ้นมาได้อยู่แล้วมันก็ต่ออีกนิดนึงสู้ต่ออีกหน่อยนึงเท่านั้นเองนะคะสำหรับเรื่องการเรียนการศึกษาเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้บางพลังงานขึ้นการแข่งขัน นะคะแต่พลังงานมันขึ้นเลยว่าตัวคุณเองต้องเหมือนประหนึ่งใจรักคำว่าใจรักหมายถึงว่าอะไรบางคนอาจจะบอกไม่ได้ชอบเรียนค่ะอาจารย์แต่มันเหมือนว่าต้องอ่านหนังสือต้องพยายามเยอะคำว่าใจรักคือมันแปลว่าต้องทุ่มเทเยอะ
ถ้าเราทุ่มเทเยอะคะแนนจะดีขึ้น หรือว่ามีโอกาสสอบผ่านได้ หรือว่ามีโอกาสได้เข้าเรียนเป็นได้เหมือนกัน พลังงานมันขึ้นว่าถ้าสมมติเราจะเรียนเสริมเรียนเพิ่ม หรือเรียนแค่เพื่อต่อยอดเป็นการเรียนทุกชนิดละกันไม่จำกัดจะต้องมหาลัยเป็นการเรียนทุกชนิด ถ้าเรามีเวลาก็เรียนได้นะคะแต่ไพ่ก็ขึ้นว่าถ้าช่วงนี้บางคนอยู่ในช่วงของการสอบแข่งขัน มันเหมือนว่าการแข่งขันมันค่อนข้างดุเดือดเหมือนกัน ทุกคนก็อยากที่จะสอบติดสอบได้อะไรเงี้ย ฉะนั้นเลยบอกว่าเราต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเขาไหมใช่นะคะ ฉะนั้นต้องทุ่มเทให้เต็มที่ ฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะ แต่ละคนมันมีความเก่งและพรสวรรค์ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร มองตัวเองเป็นหลักนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่ ถ้าเราทำเต็มที่ไม่ว่าผลจะออกมาดีไม่ดี ถ้าเราทำเต็มที่แล้วคุณไม่ควรจะเสียใจนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณมาก ฉะนั้นแปลว่าต้องทบทวนเยอะๆ ต้องอ่านบ่อยๆนะคะ ต้องตั้งใจจริงๆ ทุ่มเท ทุ่มสุดตัว ทุ่มสุดโต่งเหมือนกัน แต่ก็แปลว่าต้อง life balance ให้ดีด้วย ก็คือพักผ่อนก็ต้องพักบ้างนะจ๊ะ สำหรับเรื่องการเงิน King of Swords Five of Cups Page of Wands The Hangman The Emperor การเงินของคุณเนี่ยช่วงนี้ ไพ่เขาขึ้นเตือนนิดนึงว่า ถ้าไม่จำเป็นอย่าดึงเงินเก่ามาใช้นะคะ อะไรที่มันเก็บได้ควรเก็บ แต่บางคนอาจจะบอกว่าได้เงินมาจาก สิ่งเดิมสิ่งเก่าหมายถึงว่าอะไรมรดกก็ได้ แต่อีกมุมนึงอาจจะแปลว่าช่วงนี้การเงินของคุณบางคนบอกว่าโอ้ตึงมากค่ะอาจารย์ มันแปลว่าอะไรเราต้องเก็บเงินเพื่ออนาคตนิดนึง แต่ถามว่าเงินมันมีเข้ามาไหม ถ้าเรามีเงินเขาเรียกว่าเราทำงานเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ หรือว่า เราทำเท่าเดิมอะพลังงานก็ยังขึ้นว่าไปได้เรื่อยๆอยู่ ไม่ได้เดือดร้อน แต่ถ้าเราบอกว่าเราขี้เกียจหรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ตั้งใจอะมันก็จะตึง ก็หมายถึงว่ามันจะอาจจะแปลว่าการเงินมัน drop ลงนะคะ กิ่งฟ้าไม่อยากทำนายแบบนี้นะ แต่ไพ่อะมันจะแค่ขึ้นเตือนเฉยๆว่าช่วงนี้รู้สึกว่าต้องหมุนเงินเยอะ ต้องใช้เงินเยอะ เอาจริงๆมันเหมือนสภาพเศรษฐกิจหลายอย่างด้วย มันไม่แปลกใจที่มันเป็นแบบนี้นะ แต่อีกมุมนึงบางคนอาจจะบอกว่าต้องเสียเงินไปกับงานสีดำ อันนี้ไม่ใช่ทุกท่านนะ อย่าเอาไปเครียดนะคะ พลังงานแค่ขึ้นมาแบบนั้น หรือว่าเสียเงินไปกับเรื่องแบบว่าการทำให้จิตใจเราดีขึ้นต่างๆ บางคนบอกว่าอยากไปพักผ่อน บางคนไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ บางคนบอกว่าเอาเงินเนี่ยไปซื้ออะไรบางอย่างที่มัน entertain ตัวเอง บางคนบอกว่าซื้อหนังสืออ่าน บางคนบอกว่าซื้อเกมอะไรเงี้ยเป็นต้นก็ได้ มันเหมือนอาจจะหมดไปกับสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าสบายใจและมีความสุข ถ้ามันหมดไปกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าทำให้สบายใจและมีความสุขแล้วเราบริหารเงินเป็น กิ่งฟ้ามองว่าไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะ แต่ไพ่มันแค่ขึ้นเตือนเฉย แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะการเงินมีปัญหาไม่ใช่นะคะ การเงินจริงๆขึ้นมั่นคงนะ ประกบข้างทั้ง King of Swords กับ The Emperor คือเงินมันดีมั่นคงอยู่แล้ว แต่แค่ไพ่ขึ้นว่าอย่าใช้เงินเก่าให้มากถ้าไม่จำเป็น แล้วก็อย่าพยายามดึงเงินที่มันเขาเรียกว่าฉุกเฉินมาใช้อะค่ะ คือถ้าไม่ฉุกเฉินไม่เฉินจริงๆก็อย่าใช้โอเคไหมแต่ช่วงนี้บางคนอาจจะหมดไปกับบุตรบริวารก็เป็นได้อีกมุมหนึ่งนะคะ แต่การเงินกิ่งฟ้ามองว่าถ้าสมมติเราตั้งใจเพียรพยายาม แล้วก็ทำมากกว่า1อาชีพเงินน่าจะดีค่ะ เพราะว่าไพ่จริงๆขึ้นมั่นคงในเรื่องของการเงินอยู่แล้วเป็นทุนเดิมสำหรับความรักคนโสดสนิทนะคะ คนโสดสนิท ในไพ่อย่างจริงๆมันขึ้นว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่คุณทั้งสองคนรู้สึกว่าความคิดบางอย่างมันจะมีความแตกต่างกันนะคะแต่ถามว่าได้คุยกับใครสักคนหนึ่งไหมถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นกิ่งฟ้ามองว่ามีเข้ามาที่จะคุยด้วยนะคะมีเข้ามาแต่ไพ่อะมันขึ้นว่ามันเหมือนมันต้องปรับจูนกันเยอะมากเลยอะนะคะฉะนั้นช่วงนี้มันแปลว่าเป็นช่วงระยะเวลาของการพูดคุยทำความรู้จักกันมากกว่าถ้าตัวเราบอกว่าเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาก็จะมีโอกาสเข้ามาเจอจากการทำงานก็ได้หรือว่าเจอจากสถานที่ที่รู้สึกว่าเป็นทางการนะคะได้เจอกันนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนไพ่ขึ้นว่ายังเหมือนไม่ค่อยชัดเจนยังเป็นการรักที่ยังเผื่อเลือกอยู่ฉะนั้นสถานการณ์ยังคลุมเครือยังไม่สามารถให้คำตอบได้หรือยังเป็นคำว่ายังไม่เปิดเผยสถานะยังปิดบังอยู่นะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงช่วงนี้ถ้าตัวคุณเองกับแฟนเนี่ยไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจกันปัญหาเกิดได้นะคะแต่พลังงานก็คืออีกมุมนึงว่าบางสิ่งบางอย่างคนเราบางทีมันไม่มีอะไรเป๊ะหรือดี100 perfect 100% แม้กระทั่งตัวเราเองฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องปิดหูปิดตาบางเรื่องแต่บางเรื่องก็ต้องปรับต้องจูนนะแต่บางเรื่องมันแบบมันแก้ไขไม่ได้จริงๆบางทีบางครั้งก็ถ้าเรารักกันเราให้เกียรติกันกิ่งฟ้ามองว่าการที่บางทีมอง ผ่านบางเรื่องไป บางเรื่องบ้างมันอาจจะเหมือนมองผ่านไปอ่ะมันอาจจะดีกว่านะคะแต่สุดท้ายคุณทั้งสองคนก็ยังรักกันดีนะเผลอๆคุณเองอาจจะมีโอกาสมีงานรื่นเริงหรือว่ามีโอกาสแบบเขาเรียกว่าพาไปออกงานด้วยกันหรือว่าคุณเองอาจจะมีแพลนที่จะแต่งงานกันก็ได้หากเป็นเช่นนั้นก็ดีใจด้วยหรือบางคนอาจจะบอกว่าแค่ควงกันไปออกงานต่างๆเป็นงานมงคลก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ช่วงนี้มันเหมือนมีการช่วยเหลือกันทางความรู้สึกก็ได้แต่ไพ่เขาขึ้นเลยว่าบางทีบางครั้งต้องปรับต้องจูนมันมีอะไรบางอย่างที่คุณทั้งสองคนเหมือนกับว่าบางทีบางครั้งก็เฮ้ยไม่ค่อยโอเคกันบางเรื่องมีอะไรก็เปิดเผยคุยกันดีๆแต่ใช้เหตุผลในการคุยกันอย่าใช้การทะเลาะหรือปากเสียงในการคุยกันนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วไพ่ขึ้นไปได้เรื่อยๆแต่แค่ขาดความหวานนิดนึงคือไม่ได้มีปัญหาทะเลาะกันนะแต่คุณทั้งสองคนควรไปเที่ยวกันบ้างเปลี่ยนบรรยากาศนะคะสวีทหวานแหววกันบ้างก็จะดีขึ้นนะคะแต่ข้อดีคืออะไรไม่ได้มีปัญหากันไปเรื่อยๆเหมือนความสัมพันธ์เหมือนแบบเป็นเพื่อนเป็นแฟนในเวลาเดียวกันเป็นสามีภรรยาในเวลาเดียวกันอะไรประมาณนั้นนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพระวังเรื่องไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลระวังปวดขาข้อเท้าแพลงนะคะปวด ในเชิงคำว่าแบบบางคนบอกลื่นล้มก็ได้อะไรเงี้ยหรือปวดขาปวดข้อเข่า หรือว่าอาจจะเป็นพวกกล้ามเนื้อต่างๆต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรงน่ากลัวขนาดนั้นแต่ส่วนมากจริงๆหลักๆเป็นสภาพจิตใจหรือว่าการนอนหลับไม่ค่อยเพียงพอนะคะ สำหรับเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายคนที่มีพระคุณทุกรูปแบบ ถือว่าดีค่ะก็คือเราเองต้องปฏิบัติดีกับพวกเขากิ่งฟ้าจะให้ สิ่งแรกก็คือคนที่ดีกับเรานั่นคือคนที่มีพระคุณหรือว่าเป็นพระในบ้านก่อนที่จะไปทำบุญนอกบ้านแต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันฉะนั้นทำเท่าที่เราไหวนะแต่อย่างกิ่งฟ้าบอกตัวว่าพ่อแม่กิ่งฟ้าดีกิ่งฟ้าก็จะเต็มที่กับพ่อแม่เท่านั้นเองนะคะแต่ทุกอย่างกิ่งฟ้าก็ทำเท่าที่กิ่งฟ้าไหวด้วยเช่นเดียวกันถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบแล้วแต่เราจริงๆไม่จำกัดนะอะไรที่เราสบายใจทำเลยแต่หลักๆไพ่อะคือขึ้นเป็นลักษณะของคำว่าการสวดมนต์ทำสมาธิการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้าน 9-30 จบได้ทุกครั้งที่ทำบุญหรือว่าสวดมนต์ทำสมาธิหมั่นแผ่เมตตาและกรวดน้ำจริงๆลงดินด้วยนะคะจะส่งเสริมได้ดีนะคะเพอๆส่งเสริมในเรื่องครอบครัวแล้วก็ชีวิตของความรักจริงๆหลักๆคือการสวดมนต์ของคุณแต่อีกมุมนึง ที่กิ่งฟ้าแนะนำ คือทำบุญทำทานหรือเขาเรียกว่าทานบารมีอย่างเช่นกิ่งฟ้าเวลากิ่งฟ้าเจอคนที่แบบขายของอะค่ะที่แบบว่าเฮ้ยเขาอาจจะแบบว่า พิการหรือว่า เป็นพิการทางสายตาก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าเขาขายอาชีพอย่างสุจริตอะค่ะไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้ขโมยของใครอะไรอย่างเงี้ยกิ่งฟ้าจะมองว่าเอ้ยเขาอะน่าเข้าไปอุดหนุนอะไรเงี้ยกิ่งฟ้าก็จะเข้าไปอุดหนุนนะคะเป็นลักษณะของคำว่าสนับสนุนอาชีพของคนอื่นที่ถูกศีลธรรมแล้วก็ดูแล้วเราเหมือนเป็นทานบารมี ให้เขามีอาชีพต่อไปด้วยแล้วก็เราเองก็ได้บุญกุศลอีกทางนึงแต่เวลาทำบุญอย่าไปหวังผลอะไรคือทำแล้วทำเลยนะคะเหมือนพระอาจารย์ของกิ่งฟ้าจะสอนเสมอทำบุญแล้วหันหลังกลับคือทำแล้วทำเลยประมาณนี้นะคะจะช่วยหนุนดวงของคุณได้ดีเขาเรียกว่าทานบารมีนะคะที่แนะนำนะสำหรับการทำบุญอีกรูปแบบของคุณนอกนั้นไม่มีอะไรก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมีสติปัญญาทุกย่างก้าวในชีวิตด้วยนะคะร่ำรวยร่ำรวยเงินทองและสติปัญญานะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ในตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนการเลยให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบาย
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ